สวัสดีตอนดึกจากประเทศตุรกีนะคะ พอดีวันนี้สามีออกไปดื่มกับเพื่อนค่ะ เขาก็เลยถ่ายวิดีโอส่งมาให้นะคะ อิงก็เลยจะใช้คลิปนี้นะคะ เล่าอีกมุมหนึ่งของคนตุรกีให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้ละค่ะว่าคนตุรกีส่วนใหญ่ก็คือร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนับถือศาสนาอิสลาม แต่ด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ปัจจุบันคนส่วนใหญ่แล้วก็คนรุ่นใหม่ก็จะออกมากินดื่มสังสรรค์ปาร์ตี้กันแบบปกติเลยนะคะ มีวงดนตรี มีนางโชว์ มีการเต้นรำอะไรแบบนี้คือเป็นเรื่องปกติมากๆของที่นี่เลยค่ะ คลิปนี้แชร์เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของคนตุรกีนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ได้แชร์มาเพื่อให้เกิดดราม่านะ ปัจจุบันเท่าที่อิงได้สัมผัสแล้วก็มองเห็นคนที่นับถือศาสนาอิสลามของที่นี่ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่แบบว่าเคร่งแล้วก็ปฏิบัติตามหลักศาสนาอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่นับถือศาสนาอิสลามแต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัดค่ะ